คุณสุรางวณภูตินะครับคุณอนุรักษ์ดวงกุลสาและนางสาวกรกนกดวงกุลสาครับ ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค้อเขียวด้วยนะครับคุณนายกสอนทองชัยสงคราม ขอบคุณท่านผู้อำนวยการบรรดาแก้วบัวสาผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวาริชภูมิ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมบวรวิทยาท่านผอ.อังกูลบุญรักษา และประธานบริหารศาลเจ้าปู่มเหสักท่านอัคคันชิตอัคคณิตขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ
ไม่ได้ก็ต้องบอก
ขอบคุณผู้บริจาคสมทบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าน พันจ่าอากาศเอกภูลสุขจะแพงพันธ์นายอำเภอวาริชภูมิและท่านนายกกิ่งกาชาดวาริชภูมิร่วมบริจาค 10,000 บาทนะครับ และท่านนายกเทวันศรีสำราญ นอกจากสนับสนุนเงินรางวัลการประกวดพินแคนจำนวน 7,400 บาทแล้วนะครับท่านยังสนับสนุนเครื่องดื่มแล้วร่วมบริจาคเงินให้กับกิ่งกาชาดอีก 10,000 บาทนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดวาริชก่อสร้าง 5,000 บาทนะครับร้านสีรุ่งยางพารา 5,000 บาทคุณแสงจันทร์ใกล้ฝนโรงเรียนปารวัน 5,000 บาทคุณ
เราต่ำเราน้อย
อภิษณาใกล้ฝนห้างหุ้นส่วนจำกัดวาริชคอนกรีต 5,000 บาทและคู่สุดท้ายนะครับจากโรงพยาบาลวาริชภูมิ คุณ ประพินวิทย์ ช่วงทิพย์และนางสาวการจิมาลามคำครับพยาบาลวิชาชีพจากโรงพยาบาลวาริชภูมิครับ
กินดีเนาะ จ้อยเด้ เป็นแนวเย็บเขา จ้อยว่าบางโพดบาง แต่ปากกาเฮาเดียวได้ครับผู้ชายก็ได้ว่า นี่คุณตีนตรงเราก็ได้สุดจนว่าบางเบิด
ยังมีนายแบบนางแบบอีกหลายชีวิตนะครับที่มีส่วนร่วมในการ
โอ้ยบาง
สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ในงานภูไทรำลึกประจำปีพุทธศักราช 2567 เห็นบั้งทิงเด่นบั้งทิงสะพายไปสะพายมานะครับบั้งทิงเราก็มีจำหน่ายนะครับข้างในก็มีน้ำอร่อยๆ
แต่ว่าเขาบ่กินเขาเนาะ
ไว้ท่านดื่มคลายร้อนดับกระหายคลายร้อนบรรยากาศวันนี้ค่อนข้างจะอุณหภูมิลดลงแล้วนะครับไม่ร้อน เหมือนช่วงกลางวันนะครับ
ยาเด้อตัวบ่ได้แนม แนมมีเห็นเด้อ
นี่เป็นชุด
ว่า
ของบริษัทห้างร้านนะครับ
เบิ่งเด้อ
ที่ร่วมเดินแบบ ส่วนราชการสถานศึกษาในสังกัดอำเภอวาริชภูมินะครับ ทั้ง 11 หน่วยงานขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ และในช่วงท้ายนะครับผู้เดินแบบแฟชั่น ก็จะเดินโชว์อีกรอบหนึ่งนะครับเริ่มจากคู่แรกนะครับแล้ววนมาถึงคู่สุดท้ายนะครับเชิญครับ ไปเลยฮะ แล้ววนลงฝั่งซ้ายมือเลยนะครับวันนี้มีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติมาด้วยนะครับผมก็ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงขออภัยด้วยนะครับ
บอกให้นั่งฟังซ้ายกับฝั่งขวา
ไม่ได้ใช้นานๆก็ลืม
เอากัน
ขอบคุณนายแบบนางแบบจากทุกสังกัดนะครับ
จะตกเวทีเด้
ของทุกหน่วยงานทุกส่วนราชการทุกโรงเรียนด้วยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูนางแบบรุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋วนะครับ
อีหน่อยคือเลยนะ
ปานอาบน้ำคนละนี่เฮา
ปีนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่ นะครับมีนายแบบนางแบบรุ่นจิ๋วเลยนะครับอายุเป็น10 กว่าขวบนะฮะ มีส่วนร่วมกับ งานของ พวกเขา คืองานภูไทรำลึกนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพ ร่วมแสดง บนเวทีการเดินแฟชั่นผ้าไทยในปีนี้ด้วยเช่นกันนะครับต่อไปเป็นชุดที่2จากหมู่บ้านและผู้ประกอบการในเขตอำเภอวาริชภูมิ
งามเนาะ
สาวสวยสองท่านนะฮะ สวยมากหัวใจเธอสวยงามนะครับจากบ้านคำปูตาหมู่